สวัสดีสบายดีเพื่อนๆวันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนอีกแล้วด้วยจ้ะ ข้างหลังนี้จะเป็นทุเรียนนะคะเป็นทุเรียนหมอนทอง ตอนนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอีกแปลงแปลงหนึ่งนะทุกคน แปลงนี้ที่ว่าเรารู้กันเองเราเรียกแปลงว่าแปลงต้นโพเพราะว่าข้างหน้าสวนเนี่ยอยู่ติดถนนก็เป็นสวน สวนนี่แหละเขาจะมีต้นโพอยู่ต้นหนึ่ง และคราวนี้เราก็เลยเรียกว่าแปลงต้นโพทุกคน นี่ มาดูทุกคนมาดู ตอนนี้ ทุเรียนหมอนทองเขากำลังแตกอ่อนนะ เราจะมาเติมปุ๋ยข้างล่างเขา เติมปุ๋ยอินทรีย์ เพราะว่าปุ๋ยอินทรีย์นี้สามเดือนเราจะเติมครั้งหนึ่งทุกคน เพราะว่าอันนี้ก็แปลงนี้ก็ครบมาสามเดือนแล้ว ที่ว่าทำไมแม่น้องไอติมพาใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์ตลอดเลย เพราะว่าแต่ละแปลงนี้เรา มันจะไม่เหมือนกันทุกคน บางแปลงก็ครบสามเดือนบางแปลงก็ ครบก่อนครบหลังอย่างเงี้ยแต่เราก็พาไปดูทุกแปลงนะทุกคนก็ทนดูสักหน่อยเพื่อนๆเผื่อว่าพี่น้องเพื่อนๆแล้วมี ทุเรียนแล้วก็มี ผลไม้รากไม้ว่าจะปรับปรุงยังไงข้างล่างเราเนาะได้เอาเป็น ได้เอาไปปรับปรุงใช้ใน สถานที่ของเพื่อนๆ เนาะเพื่อนๆอย่างน้อยก็เนาะเอาไปเลยเราจะไปดูว่าเราจะใส่ปุ๋ยอินทรีย์เป็นปุ๋ยอะไรเอ่ยอ้าวไป ไปตามดูกับแม่น้องไอติมเลย นี่ทุกคน ที่เราจะมาใส่ก็คือปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์นี่ก็คือ จะเป็นปุ๋ย ขี้ไก่อัดเม็ดนะทุกคน นี่เราจะใส่ ก็ เราจะใส่นี่แหละโคกหนึ่งมันมีอยู่สองต้นเราจะใส่ประมาณ คู่ถังนี้ทุกคนคู่ถังนี้ก็อยู่ประมาณห้าถึงหกโลเนาะ ก็ให้เต็มถังนี่แหละ แล้วก็หมั่นใส่หน่อยปุ๋ยอินทรีย์นะไม่เป็นไรทุกคน แต่ถ้าปุ๋ยเคมีนะใส่ไม่ได้นะถ้าใส่แบบนี้ก็คือรอวันตาย นู่นทุกคนต้นโพไอ้ต้นไทรต้นโพหรือต้นไทรแหละพูดผิดอีกแล้วเมื่อกี้ก็เรียกต้นต้นไทรแล้วจะเรียกต้นโพอีกแล้ว มันมันพูดสับสนพี่น้องอะไรเหมือนต้นอะไรก็ได้ แหละเหมือนพี่น้องไอติมพูดครั้งแรกเลยเนาะเขาพูดผิดพูด พูดผิดก็ขอโทษขออภัยด้วยทุกคน เพราะว่า เราไม่ยับยั้งปากไม่ได้ลิ้นมันพันกันทุกคนก็มีตลกมามั่งมีขำๆมั่งนะทุกคนเนาะอย่าเครียดอย่าเครียดยุคนี้สมัยนี้ห้ามเครียดนะคะ ห้ามเครียดค่ะดูคลิปและให้มีความสุขและก็มีบันเทิงแล้วก็มีความรู้ วันนี้เฮาไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง แม่น้องไอติมจะพาไปใส่ มาพี่น้องตอนนี้เราจะจะใส่เนาะ ก็ มันก็ไม่ได้ว่าจะไอ มีผลอะไรหรอกพี่น้อง แม่น้องไอติมก็ถ้าใส่ปุ๋ยที่แบบว่าอันตรายก็ไม่ใส่ถุงมือ ถ้าแบบว่าไม่อันตรายก็ใส่ถุงมือจะกลับกันทุกคน เอ้าวันนี้เราก็จะมาใส่กัน อ่ะน้องพี่น้องใส่ไปเลยแล้วแต่เราจะใส่เนาะ อ่ะสรุปแล้วก็เปื้อนทั้งสองข้างพี่น้องข้างที่ใส่และไม่ใส่ก็เหมือนกันสรุปแล้วใส่ทำไมอะคะอ้าวเรา ใส่เลยกรอบใส่เลยหอบใส่เลยทุกคน ก็ใส่เข้าไป สาดเข้าไปพี่น้องสาดเข้าไปโน่น สาดเข้าไปสาดเข้าไป ความจริงมันก็คือความจริงใส่พริก นี่ ถ้าเป็นปุ๋ยนี้เราใส่ได้เลยนะทุกคน ไม่มีผลเสียใดๆต่อทุเรียนนะคะ ถ้าเรามีตังพอน่ะ โรยไปเลย ใส่เยอะๆเลย นี่มันก็ใส่เสร็จแล้วทุกคน แล้วใส่เสร็จแล้วปะไปดู ต้นอื่นๆกันต่อเลยไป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  มาพี่น้อง เมื่อกี้นี้แม่น้องไอติมพาใส่ ต้นที่ พ่อใหญ่หนวดหรือพ่อน้องไอติมลุยสวนเขาไม่ได้มาแต่งตัดแก่ง ไม่ได้มาตัดแต่งกิ่งนะทุกคน ใส่ให้ดูแล้ว และคราวนี้แม่น้องไอติมจะไปใส่ต้นที่เขาตัดแต่งกิ่งโล่งเตียน เราจะไปดูความ ระหว่างที่ตัดแต่งกิ่งและไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ยอดเขาอ่ะ จะแตกแบบไหน เราไปดูกันเลยเพื่อนๆ ความแตกต่างมีนะจะบอกเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งเลยพี่น้องไปเบิ่งเลย นี่ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งต้นเด้อพี่น้อง ต้นที่เพิ่นตัดแต่งกิ่งนะ คือที่เพิ่นตัดวันแล้วนะทุกคน เป็นเพราะอีหยังเพราะว่าเพิ่นเวลาเพิ่นมันมีบ่หลายเวลาจำกัดพี่น้อง งานหลายเพิ่นอย่าหนวดเพิ่นนะ นี่ อันนี้คือเราตัดแต่งกิ่งโล่งเตียนนะคะ คือให้ ให้แดด ให้ความ ข้างล่างเนี้ยให้เขาสังเคราะห์แสงพี่น้อง สังเคราะห์แสงคือว่า เขาบ่เป็นผุ่มบ่น้าบ่แน่นหลายเนาะแต่เขาก็บ่บ่มีการแบบว่า แย่งอาหารเพื่อนๆ ดูใบเขาจะ ขนาดทุเรียนนี้เขาจะแตกใบพร้อมกันนะทุกคน แต่อันนี้ใบเขาถ่างแล้วนี่ ใบเขาถ่างแล้ว นะดูความแตกต่าง และ เห็นไหมทุกคนอ่ะ เดี๋ยวแม่น้องไอติมจะใส่ต้นนี้ก่อนและ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่ยังไม่ได้แต่ง กับต้นที่แต่ง พ่อแม่พี่น้องเรามาเบิ่งต้นนี้เลยเนาะแม่น้องไอติมจะโรย ก็จะมีเสียงรถเสียงนั่นได้พี่น้องเพราะว่าจะเขาอยู่ติดกับถนนเนาะ กับฝนกับโต๊ะพอดีพี่น้อง หน้าฝนนี่เราก็โรยไปเรื่อยๆ นี่นี่ก็คือเรามาทำความสะอาดฉีดยาฆ่าหญ้าข้างล่างเรียบร้อยนะทุกคน ก็ฉีดยังไม่ทันใดมันหน้าฝนมันก็ต้องทำใจนะทุกคนเพราะว่า หน้าฝนอ่ะเขาจะหญ้าเขาจะพัฒนาขึ้นเร็วเพราะได้เขาก็ได้กิน ได้กินน้ำและได้กินปุ๋ยด้วย ส่วนใหญ่เขาก็แย่งกินนั่นแหละเพื่อนเพื่อนเลย ปุ๋ยอินทรีย์นี่เราก็สามเดือนแล้วก็มาเติมทีหนึ่งทุกคน แล้วแต่เพื่อนๆจะใส่นะคะ ปุ๋ยอินทรีย์ที่ว่าเขาฆ่าเชื้อแล้วนะทุกคนเราไม่ได้ใส่แบบ ปุ๋ยอินทรีย์ที่แบบว่าเหมือนขี้ไก่ก็เป็นขี้ไก่สดก็คงจะใส่ไม่ได้มันจะร้อนนะทุกคน ไปเดี๋ยวไปตามดู ต้นที่เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งก้านสาขา กันเถอะ นี่เพื่อนๆที่แม่น้องไอติมว่า ความแตกต่างเนาะ ระหว่างที่ว่าเราตัดแต่งกิ่งกับเราไม่ตัดแต่งกิ่ง เขาไม่มีสังเคราะห์แสงข้างล่างเขาจะใบเขาจะหนาแน่น และตรงนี้เขาก็จะใส่ปุ๋ยใส่อะไรไปเขาก็จะแย่งอาหาร ก็คือใบเขาก็ไม่พัฒนาแตกแต่ไม่พัฒนาทุกคน ความโตก็ไม่ทันเขาอันนั้นเขาใบเขาถ่างแล้วอันนี้เพิ่งออกแค่นี้ ที่จริงน่ะมันจะต้องออกรุ่นเดียวกันในทุกคน อันนี้แหละแม่น้องติมอยากให้ดูนี่เห็นไหม ที่จริงอ่ะมันก็ต้องแต่งให้เขาสังเคราะห์แสงมั่ง เนี่ยตรงเนี้ยมันจะหนามากแต่ว่า สำหรับคนที่เขามีเวลามีแรงงานพอนะเขาก็ตัดแต่งอยู่แล้วแหละแต่อันนี้ พ่อน้องไอติมลุยสวน เขาก็ มีงานมีหน้าที่ต้องทำหลายอย่างก็ ทันมั่งไม่ทันมั่งทุกคนก็นี่แหละก็คือ ที่เราให้ดูนี่ก็คือมันเป็นโลกอีกโลกหนึ่งนะทุกคน เป็นโลกที่แบบทำไม่ทันนะทุกคน เพราะเราทำไม่ทันทุเรียนเราก็จะเติบโตช้าหน่อย ก็ไม่พุ่งอันนั้นเถอะ ก็คนที่เขาตัดแต่งกิ่งเขาแบบใส่ ปุ๋ยตามระยะตัดแต่งกิ่งของเขาแบบให้โล่งเตียนเขาก็จะใช้เวลาระยะเวลานะสามปี ทุเรียนเขาก็ต้นโต แบบใหญ่เลยอ่ะพร้อมที่จะเอาลูกแต่ว่าอายุน้อย แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งพุ่มหนาแน่นหนาอย่างนี้เขาก็จะ เขาก็เป็นพุ่มเขาแข็งแรงกิ่งข้างล่างเขาจะ โคนเขาจะโตนะทุกคนโตแต่ว่าเขาจะเตี้ย แต่ก็แล้วแต่ว่าใครชอบเนาะทุกคนเนาะ เอาสำหรับอัน แม่น้องไอติมมื้อนี้มาพามาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะทุกคนก็จะมาดูให้ดูความแตกต่างระหว่าง ต้นทุเรียนเราตัดแต่งกิ่งและเราไม่ได้ตัดแต่งกิ่ง ก็ไม่ได้ตัดเลยตั้งแต่ปลูกขึ้นมานะทุกคน ตั้งแต่ปลูกขึ้นมาจนจะถึงสองปีแล้ว ก็ยังไม่ตัดนะก็ปล่อยไว้อย่างนี้เพราะเราไม่พอไม่ทันเวลาไม่พอจริง เราก็ปล่อยไปธรรมชาติแต่พอ พองานเราเริ่มอันนั้นเลยพ่อใหญ่หนวดเขาจะทยอยมาแต่งมาอะไรเนาะทุกคนแต่ถ้าจะให้คนอื่นเขาแต่งหรือว่าน้องๆเขาแต่งที่เขามาช่วยทำงานแต่เขาก็ไม่รู้เพราะเขาไม่เคยทำว่าเขาจะต้องเอากิ่งไหนออกกลัวไม่ถูกใจเราเราก็ต้องรอทำเองก่อนนะทุกคนนะ อ้าว ตอนนี้ก็มืดแล้วทุกคน ตะเวนค่อยค่ำลงแรงแล้ว แม่น้องไอติมก็จะขอ จบคลิปเท่านี้แหละทุกคน ก็อย่าลืม เข้ามาเบิ่งคลิปให้น้ำเด้อจ้าเด้อ มีความรู้ความรู้ใหม่ๆไว้แลกเปลี่ยนกันนะทุกคน พี่น้องกำลังจะปลูกทุเรียนใหม่ๆและพี่น้องกำลังจะดูแลทุเรียนไปพร้อมกัน ก็มาดูแม่น้องไอติมมั่งเพราะแม่น้องไอติมก็ ไม่เคยแต่ว่าแม่น้องไอติมจะเอาประสบการณ์ที่ว่าแม่น้องไอติมมาอยู่นี่ประมาณ เกือบสิบปีพี่น้องเกือบสิบปีนะที่มาเรียนรู้อยู่ในสวนแห่งนี้นะ ก็คือ ภายในสิบปีนี้พี่น้อง มันก็ต้องมีมั่งที่แบบว่าเราจะต้องเข้าใจเขา ใช่ไหมเพราะเราทำอยู่กับเขาคุกคีอยู่กับเขา อ้าว สำหรับที่นี่ ว่าวสิจบดังนั้นแหละทุกเพื่อนๆแต่ก็ว่าต่อไปเรื่อยๆอย่ารำคาญกันเด้อ สบายดีสวัสดีเจ้า